ฮัลโหล ฮัลโหล อ่ะ ขอต้อนรับนักเรียนนะครับ เข้าสู่วิชาการออกแบบและเทคโนโลยีเนาะ อ่ะ คาบที่แล้วครับที่แล้วเราพูดถึงเรื่องของความหมายของคำว่าเทคโนโลยี และก็ที่มาที่ไปใช่ไหมว่าเทคโนโลยีตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน มีหน้าตายังไงและเทคโนโลยีมีวิวัฒนาการอย่างไรใช่ไหมอ่ะ คาบนี้เราจะมาพูดถึงว่า ในเมื่อเรารู้ที่มาที่ไปของเทคโนโลยีแล้ว เมื่อเราจะเอาเทคโนโลยีเหล่านั้นมาปรับใช้กับสิ่งแวดล้อม มันจะมีวิธีการและมีขั้นตอนอย่างไรอ่ะเรามาดูเรื่องของเทคโนโลยีกับสิ่งแวดล้อมกัน อย่างที่บอกวิชานี้เราจะเรียนเกี่ยวกับการออกแบบถูกไหมเราจะต้องออกแบบสิ่งของบางอย่างเพื่อตอบสนองอะไรความต้องการเหล่านั้นอะไรประมาณนี้ ถามว่าออกแบบทำไมเราต้องออกแบบ จำได้ไหมครับแรกครูเคยสอบพูดไปแล้วอ่ะเราออกแบบเพื่อเมื่อเจอปัญหาเราออกแบบเพื่อแก้ไขปัญหาเหล่านั้น ถูกไหม เมื่อมนุษย์เกิดปัญหามนุษย์จะทำการคิดค้นออกแบบและประดิษฐ์สิ่งของบางอย่างเพื่อช่วยแก้ไขปัญหาเหล่านั้น อ่าอันนี้คือ คำตอบว่าทำไมเราต้องออกแบบเนาะ แล้วปัญหาเกิดขึ้นได้อย่างไร อ่ะปัญหาที่พบเจอในชีวิตประจำวันนะส่วนใหญ่แบ่งหลักๆเป็นสองประเภท ปัญหาประเภทที่หนึ่งคือปัญหาของสิ่งแวดล้อมที่เกิดจากธรรมชาติอันนี้ธรรมชาติเกิดขึ้นเอง เช่น โลกเราปุ๊บเกิดมาอยู่ดีๆบึ้มไฟไหม้อยู่ดีๆน้ำท่วมอยู่ดีๆอะไรต่างๆ พูดง่ายๆคือเป็นสิ่งที่ธรรมชาติบันดาลให้เกิดขึ้น เช่นแผ่นดินไหวภูเขาไฟระเบิด น้ำท่วมอะไรต่างๆสึนามิอะไรประมาณนี้นี่ ปัญหาของสิ่งแวดล้อมที่เกิดจากธรรมชาติ ถามหน่อยปัญหาเหล่านี้ มันบังคับให้มันไม่เกิดได้ไหม ปัญหาเหล่านี้บังคับไม่ได้ถูกไหมธรรมชาติมันทำให้เกิดเองมนุษย์สั่งภูเขาไฟให้หยุดได้ไหมสั่งไม่ได้เออเพราะฉะนั้นปัญหาที่เกิดจากธรรมชาติเนี่ยจะมีวิธีแก้ไขปัญหายาก แต่เมื่อพบปัญหาแล้วเราจะสามารถใช้เทคโนโลยีมาช่วยในการ เขาเรียกอะไรช่วยในการบรรเทาปัญหาหรือช่วยในการทำให้เราสามารถอยู่กับปัญหาเหล่านี้เนาะเช่นเอาง่ายๆเลย ประเทศญี่ปุ่น ไหนมีใครเคยไปประเทศญี่ปุ่นไหมอ่ะครูก็ไม่เคยหรอกครูดูตามทีวีเอา ประเทศญี่ปุ่นเป็นหมู่เกาะ เป็นหมู่เกาะที่มีปัญหาแผ่นดินไหวเยอะมาก เพราะญี่ปุ่นเป็นเกาะเล็กๆถูกไหมเมื่อเป็นเกาะเล็กๆคือเป็นไงเขาเรียกอะไร อยู่บริเวณที่เขาเรียกอะไรร่องน้ำหรือร่องอะไรนี่แหละ ญี่ปุ่นจะเกิดแผ่นดินไหวบ่อยมาก เพราะฉะนั้นคนญี่ปุ่น จึงต้องออกแบบผังเมืองหรือออกแบบพวกตึกรามบ้านช่องของเขาน่ะให้สามารถทนต่อแผ่นดินไหวได้ เออเขาก็จะมีวิธีการทำโครงสร้างต่างๆ ออกแบบพวกคานพวกเหล็กอะไรต่างๆ ซึ่งเมื่อเกิดแผ่นดินไหวมันจะไม่ถล่มแน่เขาเรียกว่าการใช้เทคโนโลยีมาช่วยปรับใช้เข้ากับชีวิตประจำวัน เพราะเขารู้ว่าปัญหาเขามีอะไร เขามีแผ่นดินไหวถูกไหม เขาก็ต้องออกแบบ ตึกรามบ้านช่องอะไรของเขาเพื่อให้เข้ากับปัญหาแผ่นดินไหวตรงนั้น หรือ เอาง่ายๆ นักเรียนเคยไปตามจังหวัดที่มีแม่น้ำไหม เคยมีใครเคยไปหนองคายไหมอะเคยไปหนองคายไปเลยคือดูริมแม่น้ำโขงไหม อ่ะปัญหาของแม่น้ำคือเวลาแม่น้ำไหลมาเรื่อยๆ มันจะกัดเซาะดินไปเรื่อยๆถูกไหม แล้วดินจะถล่มไปเรื่อยๆ คนเราก็จึงประดิษฐ์คิดค้น คิดค้นอะไร สร้างตลิ่งเขาเรียกอะไร เขาเรียกว่าตลิ่งไหม คูน้ำเหรอเขาเรียกอะไร เออพูดง่ายคือเป็นกำแพงน่ะ ทำให้น้ำที่ไหลมาน่ะไม่กัดเซาะดินและทำให้ดินไม่ถล่มเนี่ยอันนี้ก็เป็นวิธีการในการใช้เทคโนโลยีในช่วยการแก้ไขปัญหาที่เกิดจากธรรมชาติเหล่านั้น เนาะ อ่ะปัญหาแบบที่สองคือปัญหาของสิ่งแวดล้อมที่เกิดจากฝีมือมนุษย์อ่ะอันนี้สำคัญ อันนี้เป็นสิ่งที่เราพบเจอได้ทุกวัน เพราะอะไร เพราะเมื่อมนุษย์ใช้ทรัพยากรธรรมชาติในการทำสิ่งต่างๆ เช่น ใช้อุปโภค ใช้บริโภค ใช้สร้าง ใช้ผลิตอะไรต่างๆ มันก็ย่อมเกิดขยะหรือเกิดของเสีย ที่ออกมาจากผลิตภัณฑ์เหล่านั้น ซึ่งเมื่อขยะเมื่อของเสียเหล่านี้ ตกเข้าไปอยู่ในธรรมชาติ เป็นสิ่งที่ผิดแปลกไปจากธรรมชาติ มันก็ทำให้เกิดเป็นสิ่งของที่เน่าเสีย ก็จึงเกิดเป็นปัญหาสิ่งแวดล้อม อ่า ปัญหาเหล่านี้มันไม่ใช่ปัญหาที่เกิดขึ้นเอง เป็นปัญหาที่มนุษย์สร้างเอง เพราะฉะนั้น เมื่ออยากจะแก้ไขปัญหาเหล่านี้ เราสามารถหยุดที่พฤติกรรมของมนุษย์ได้ เช่นอ่ะถ้าในขยะในแม่น้ำเยอะเกินไป เราสามารถ ช่วยกันให้มนุษย์ลดในการทิ้งขยะลงแม่น้ำได้อ่ะปัญหาเหล่านี้ก็จะหมดไปแบบนี้ได้ หรือเมื่อมันเกิดปัญหาไปแล้ว เมื่อในน้ำมีขยะไปแล้ว มนุษย์จะมีวิธีการอย่างไรในการกู้หรือการ ซ่อมแซมสิ่งแวดล้อมเหล่านั้น อ่ะเราก็ต้องมาช่วยกันหาวิธีการหรือหาเทคโนโลยีบางอย่างที่ช่วยในการแก้ไขปัญหาที่เกิดจากฝีมือมนุษย์เหล่านี้เนาะ อ่ะอันนี้คือปัญหาที่เกิดขึ้น ส่วนใหญ่จะเกิดจากธรรมชาติและเกิดจากฝีมือมนุษย์นี่แหละ อ่ะโอเค เมื่อปัญหาสิ่งแวดล้อมเกิดเราก็จะใช้เทคโนโลยีมาช่วยในการแก้ไขปัญหา เออปัญหาคือเราจะรู้ได้ไงว่าเอาอะไรไปแก้ เรารู้แหละมองไปสิรอบๆเราก็เห็นแหละปัญหา ปัญหานั่นปัญหารถติดปัญหาขยะนั่นแต่จะใช้เทคโนโลยีตัวไหนหรือคิดค้นเทคโนโลยีอย่างไรมาช่วยแก้ปัญหาเออมาดู ยกตัวอย่างยกตัวอย่าง เช่นปัญหาน้ำเสีย ปัญหาน้ำเสียคืออะไร ก็คือน้ำอ่ะปกติน้ำมันก็เป็นน้ำสะอาดๆใช่ไหมแต่ในบางสถานที่น้ำเกิดการเน่าเสียเกิดกลิ่นเหม็นเกิดนั่นเกิดนี่ปลาตายไม่สามารถอยู่ในน้ำได้ คำถาม น้ำเน่าเสียได้อย่างไร นักเรียนเคยรู้ไหม นักเรียนอาจจะบอกว่าน้ำเน่าเสียเพราะว่าคนทิ้งเศษอาหารลงไปในน้ำอะไรประมาณนั้นถูกไหมเอาจริงๆอันนี้ไม่ใช่ปัญหาหลัก ปัญหาหลักคือเมื่อเราได้เรียนวิชาวิทยาศาสตร์ เราจะรู้ว่าในน้ำต้องมีส่วนประกอบคือมีน้ำมีอากาศมี แร่ธาตุอะไรต่างๆถูกไหม ซึ่งน้ำที่เน่าเสียเหล่านั้นเกิดจากว่าในน้ำน่ะมีอากาศไม่พอ ประมาณว่า ในน้ำน่ะต้องมีออกซิเจนถ้าน้ำมีออกซิเจนเพียงพอน้ำก็จะสามารถอยู่เป็นน้ำได้ปกติแหละ แต่ถ้าเมื่อไหร่ในน้ำมีออกซิเจนน้อยกว่าปกติ หรือออกซิเจนไม่เพียงพอน้ำจะเกิดการเน่าเสีย อ่ะเพราะฉะนั้นเมื่อคนเรารู้หลักการแล้วอ๋อ ถ้าน้ำมีออกซิเจนไม่พอเราจะทำอย่างไรในการเพิ่มออกซิเจนเข้าไปในน้ำ ออกซิเจนคืออะไรออกซิเจนอยู่ในอากาศถูกไหม อ๋อทำยังไงให้ออกซิเจนที่อยู่ในอากาศเข้าไปอยู่ในน้ำได้ เราก็ทำการเป็นไงคนเราก็เลยคิดค้นเป็นอะไร เครื่องบำบัดน้ำเสียเครื่องบำบัดน้ำเสียหลักการคืออะไรหลักการไม่ยากเลยแค่เป็นกังหันตี ตีให้น้ำขึ้นมาเจอกับอากาศเมื่อน้ำขึ้นมาเจอกับอากาศน้ำก็จะเป็นไง รับได้รับออกซิเจนจากอากาศแล้วก็กลับเข้าไปลงน้ำ พูดง่ายคือหรือหรือเป็นเหมือนการตีให้น้ำมันมีฟอง ตีอากาศให้ลงไปในน้ำเห็นไหมเมื่อออกซิเจนสามารถเข้าไปในน้ำได้น้ำมีออกซิเจนเพิ่มน้ำก็จะสามารถมีการฟื้นฟูตัวเอง ขึ้นเป็นน้ำดีได้อ่าอันนี้คือหลักการของเครื่องบำบัดน้ำเสีย เนาะ หรือหรือหรือ น้ำตามธรรมชาติ ไม่สะอาดพอที่คนจะสามารถดื่มได้คุณต้องหลบ น้ำไม่สะอาดพอที่คนจะสามารถดื่มได้อ่ะคนเราอยากดื่มน้ำสะอาดทำอย่างไร ก็เลยมาประดิษฐ์เป็นเครื่องกรองน้ำโดยใช้เห็นไหมนี่ใช้ถ่านใช้หินใช้ทรายใช้อะไรต่างๆในการกรองน้ำเหมือนที่เคยดูในเรื่องบุพเพสันนิวาสไหมเออ ใช้ตัวกรองหลายๆชั้นที่มีความละเอียดต่างกันกรองออกมาจนได้เป็นน้ำที่สะอาดในระดับหนึ่งประมาณนี้ ซึ่งก็จะพัฒนาไปถึงเครื่องกรองน้ำแบบอะไรต่างๆเครื่องกลั่นน้ำเครื่องทำเป็นน้ำบริสุทธิ์ต่างๆเขาก็จะพัฒนาเทคโนโลยีไปเรื่อยๆเห็นไหม อันนี้คือเราเอาเทคโนโลยีมาช่วยในการ แก้ไขปัญหาของสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเนาะ อ่ะหรือหรือปัญหาอากาศเป็นพิษ โอ้ยในปัจจุบันนี่ ก่อนหน้านี้เคยได้ยินเรื่องฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ไหม อ่ะ เนื่องจากรถมีรถเยอะมีมลภาวะเยอะอะไรต่างๆนี้ อากาศก็จึงเกิดเป็นพิษเห็นไหมถามว่าคนเราอยู่ดีๆ เราจะสามารถฟอกอากาศทั้งโลก ทันทีเลยได้ไหมมันทำยากอ่าเพราะฉะนั้นมนุษย์เราก็เลยเป็นไงอ่ะเมื่ออากาศทั้งโลกเป็นไงเป็นพิษอ่าเราจะสามารถ ฟอกอากาศยังไงดีเขาก็คิดค้นเป็นเครื่องฟอกอากาศที่สามารถฟอกอากาศภายในห้องที่จำกัดได้อ่าก็จึงเป็นเครื่องฟอกอากาศขึ้นมาหรือ เมื่อเราไม่สามารถถือเครื่องฟอกอากาศเดินไปเดินมาได้เราอยากจะออกไปข้างนอกแต่อากาศมันไม่บริสุทธิ์เราต้องทำยังไง เราก็เอาหน้ากากมาใส่เห็นไหมก็เป็นเครื่องกรองอากาศที่ทำให้เราสามารถหายใจ ในเมื่อเราอยู่ในบริเวณที่อากาศเป็นพิษได้ประมาณนี้ นี่เป็นเทคโนโลยีที่ทำให้เราสามารถอยู่ในธรรมชาติที่เกิดปัญหาไปแล้วได้ ต่อไปขยะขยะเยอะขยะล้น ขยะเน่าเสียอะไรต่างๆเฮ้ยเห็นตาม จำตอนที่มาโรงเรียนได้ไหมเห็นตามถังขยะไหมอุ้ยขยะล้นอะไรต่างๆเขาสามารถทำการออกแบบวิธีการช่วยแก้ไขปัญหาขยะล้นได้อย่างไรเห็นไหม ขยะที่มันเน่าเสียเนี่ยเกิดจากพวก ของกินอะไรต่างๆมันไปรวมกับถุงไปรวมกับอะไรต่างๆมันจึงเกิดการเน่าเสียถูกไหมอ่าเขาจึงคิดค้นออกแบบออกแบบสีถังขยะเฉยๆนี่แหละ ออกแบบว่าให้ถังขยะแต่ละสี เอาไว้ทิ้งขยะแต่ละประเภทเห็นไหม ขยะที่เน่าเสียได้ขยะที่ย่อยสลายได้ก็เอามาไว้ที่สีน้ำเงิน ขยะที่สามารถเอาไปใช้ใหม่ได้ขยะที่มันไม่เสียที่มันไม่เน่าสามารถเอากลับไปใช้ใหม่ได้ก็ไปไว้ในถังสีเขียว ขยะที่ดูเป็นพิษขยะที่อันตรายเช่นพวกเศษแก้วเศษสารเคมีอะไรต่างๆพวกหลอดไฟที่พังไปแล้วข้างในมันมีสารเคมีที่อันตรายก็เอาไปไว้ในถังสีแดงอ่าขยะทั่วไปพวกถุงพวกกระดาษพวกอะไรต่างๆก็เอาไปไว้ในถังสีเหลืองเห็นไหม เมื่อเราทำการแยกขยะ ขยะที่เน่าก็จะไปเน่าแค่ในถังเดียว ส่วนถังอื่นเกิดการเน่าไหม ขยะที่รีไซเคิลได้ก็สามารถเอาไปใช้ต่อได้ ขยะที่เป็นอันตรายอันตรายก็เอาไปทิ้งให้มันถูกที่ประมาณนี้ มันก็จะสามารถลดภาระการเน่าเสียหรือการล้นของขยะได้ เออ หรือแม้แต่กระทั่งเมื่อทำการแยกขยะเสร็จแล้ว ขยะบางประเภท อย่างเช่นพวกขยะรีไซเคิลอะไรต่างๆหรือแม้แต่ขยะทั่วไปเนี่ย มันสามารถเอานำกลับมาใช้ใหม่ อ่า เช่นพวกกระดาษพวกพลาสติกอะไรต่างๆ เขาจะสามารถเอามาอัด ให้เกิดเป็น อะไรต่างๆเอามาใช้เป็นประโยชน์ อ่า เช่นเอาถุงพลาสติกเอาอะไรต่างๆมาสาน ในตะกร้าอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็คือเป็นการ ใช้เทคโนโลยี เนาะช่วยแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อม ที่เกิดขึ้น เมื่อเราพบปัญหาหรือเมื่อเราเจอปัญหาอ่ะเราจะสามารถคิดค้นหรือออกแบบเทคโนโลยีเหล่านั้นได้อย่างไรอ่ะมันมีขั้นตอนอะไรบ้างอ่ะเรามาดูขั้นตอนในการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อม ขั้นตอนที่หนึ่ง เริ่มจากอะไร อย่างแรกเมื่อเราอยากจะแก้ไขอะไรต่างๆนั้นน่ะ หนึ่งแหละเราต้องรู้ปัญหาก่อน พูดง่ายคือเราต้องทำความเข้าใจว่าปัญหาเราน่ะเกิดจากอะไรมีบริบทอย่างไรเพื่อเมื่อเราเข้าใจปัญหาเหล่านี้เราจะสามารถหาวิธีการในการแก้ไขปัญหาได้อย่างตรงจุด อ่ะมาดู การวิเคราะห์และการสำรวจปัญหาเนี่ยสามารถทำได้อย่างไร เราสามารถวิเคราะห์และสำรวจปัญหาได้โดยใช้หลักการ ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอช ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอช คืออะไร คือเป็นการตั้งคำถามเกี่ยวกับปัญหาเหล่านั้น อ่ะ ห้า ดับเบิลยู มีอะไรบ้างมี who when why what where แล้วก็ หนึ่ง เอช ก็คือ how อ่า ใช้หลักการ ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอช อ่ะมาดูว่าแต่ละตัวหมายถึงอะไร อ่ะตัวแรก what ปัญหาคืออะไร เราต้องสำรวจและระบุปัญหาว่าปัญหาที่เราต้องการอยากจะแก้ไขคือปัญหาอะไร เช่น อ่ะระบุปัญหาสำคัญสำคัญมาเอาแค่หนึ่งอย่าง เช่น สมมติครูมองไปรอบเอาครูเจอแล้วว่าปัญหาที่ครูพบเจอในชีวิตประจำวันเนี่ยเรื่องหลักๆเลยครูเจอหนึ่งปัญหารถติด นี่ ครูเลือกปัญหารถติดมา อ่าหรือนักเรียนคนอื่นอ่านักเรียนอาจจะเดินไปเจอขยะโอ้เห็นขยะเป็นปัญหาปัญหาขยะล้น อ่าหรือนักเรียนบางคนเดินไปโอ้เจอแม่น้ำเจอคลองเน่าเสีย ปัญหาน้ำเน่าเสียเห็นไหม ปัญหาต่างๆในสิ่งแวดล้อมเรามีเยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นการที่เราจะแก้ปัญหาเราแก้ทีเดียวทั้งหมดทุกปัญหาไม่ได้ เราต้องแก้ทีละปัญหา เพราะฉะนั้นให้เราระบุว่าปัญหาที่เราต้องการจะแก้คืออะไรเลือกมาหนึ่งอย่างแค่นั้นแหละ เมื่อรู้ปัญหาแล้ว มาดูตัวต่อไป who คำถามที่สองคือปัญหานั้นน่ะปัญหาที่เราเลือกน่ะเกิดขึ้นกับใคร หรือใครที่ทำให้เกิดปัญหาเหล่านี้ เพราะอะไรทำไมต้องระบุ เพราะว่าปัญหาบางอย่างเกิด กับคนบางกลุ่มคน หรือมีสาเหตุจากคนบางกลุ่มคน เช่นเอาง่ายๆ อย่างสมมุติในโรงเรียนเรา ปัญหาในโรงเรียนเราคือโรงเรียนเรามีขยะเยอะมาก คำถามคือคนกลุ่มไหนที่มีส่วนร่วมในการเกิดปัญหาโรงเรียนขยะในโรงเรียนเยอะเหล่านี้ มันก็ต้องเป็นคนที่อยู่ในโรงเรียนถูกไหมเราก็ต้องระบุให้ถูกว่าเออใครที่ทำให้เกิดปัญหาเยอะอาอาจจะเป็นนักเรียน ที่ใช้ซื้อขยะอะไรซื้อขนมอะไรต่างๆแล้วก็ทิ้งใช่ไหมหรืออาจจะเป็นครูด้วยครูก็เป็นกลุ่มคนที่ทำให้เกิดปัญหาใช่ไหมครูก็กินครูก็ใช้เหมือนกันแม่บ้านทำให้เกิดไหมแม่บ้านก็ทำให้เกิดเพราะแม่บ้านก็กินก็ใช้เหมือนกัน หรือแม้กระทั่งแม่ค้าแม่ค้าทำให้เกิดปัญหาขยะไหมทำเพราะอะไรแม่ค้าเอาถุงมาขายเอาขนมมาขายก็ต้องมีถุงก็ต้องมีอะไรถูกไหมเมื่อแม่ค้าเอาขนมมาขายก็ต้องเกิดขยะต่อใช่ไหมเพราะฉะนั้นกลุ่มคนหลายกลุ่มคน จะมีส่วนเกี่ยวข้องในการที่ทำให้เกิดปัญหาเหล่านี้ อาจถามว่าตำรวจเกี่ยวไหมเรื่องนี้ ปัญหาขยะในโรงเรียนเยอะตำรวจไม่เกี่ยวเพราะฉะนั้นกลุ่มคนที่ไม่เกี่ยวเราก็ตัดออกปัญหาไม่ได้อยู่ที่กลุ่มคนภายนอก ปัญหาอยู่ในเฉพาะกลุ่มคนเหล่านี้เมื่อเรารู้ว่าคนกลุ่มไหนมีส่วนเกี่ยวข้องเราก็จะสามารถแก้ไขปัญหาว่าเออถ้าเราอยากจะแก้ไขปัญหาขยะที่ล้นอยู่ในโรงเรียนเนี่ยเราต้องไปแก้ที่ใคร ไปปรับพฤติกรรมใครไปบอกให้ใครลดใช้ขยะอะไรประมาณนี้อ่า ระบุกลุ่มตัวอย่างให้ถูกเพื่อแก้ไขปัญหาได้อย่างตรงจุด อ่าต่อไป why เมื่อรู้แล้ว เมื่อเรารู้ปัญหาแล้วรู้ว่าใครเกิดปัญหาแล้ว why คือ ทำไมถึงเกิดปัญหานี้ สาเหตุที่ทำให้เกิดปัญหาคืออะไรเช่น อ่ะ สมมุติเนี่ยสมมุติปัญหาหลักๆในโรงเรียนเราคือปัญหาขยะเยอะ ขยะล้นถังถังขยะมีขยะล้นอะไรต่างๆ ทำไมขยะถึงล้นเพราะอะไรเพราะนักเรียนทิ้งขยะไม่ลงถังหรือไม่หรือเพราะครู ชอบสั่งออนไลน์มากเกินไป เมื่อคุณสั่งออนไลน์มาก็จะมีถุงเยอะอะไรประมาณนี้ หรือแม่ค้าในการขายของต่างๆ ใส่ถุงพลาสติกซ้อนกันทำให้ถุงเกินมาอ่าอันนี้ก็ได้ หรือโรงเรียนเรามีถังขยะไม่เพียงพอเห็นไหมสาเหตุของการที่เกิดปัญหาขยะล้นโรงเรียนเนี่ยมันมีหลายสาเหตุ ให้เราลอง list มาว่าสาเหตุเกิดจากอะไรบ้าง เห็นไหมเมื่อเราลอง list สาเหตุว่าปัญหาที่ทำให้เกิดปัญหาขยะล้นโรงเรียนน่ะเกิดจากอะไรบ้าง เราก็จะสามารถนำไปสู่วิธีการแก้ไขปัญหาต่อไปได้เออ When When คือปัญหานี้เกิดขึ้นตอนไหน คำว่าตอนไหนนี่คือหมายถึงช่วงเวลาที่เราพบเจอปัญหานั้น เอายกตัวอย่างง่ายๆ ปัญหาขยะล้นโรงเรียนเนี่ยปัญหาเดิมเลย ปัญหาขยะล้นโรงเรียนนี่มันมีช่วงเวลาไหม ถ้านักเรียนสังเกตดู ถ้านักเรียนมาโรงเรียนตอนเช้า ตอนเช้าโรงเรียนเราจะมีขยะไหม แทบจะไม่มีเลย ตอนเช้าโรงเรียนจะสะอาด แต่พอไปถึงตอนเที่ยง ตอนเที่ยงนักเรียนเริ่มซื้ออาหาร เริ่มซื้อขนม เริ่มซื้ออะไรต่างๆ เอาขยะไปทิ้งตามโรงอาหารทิ้งต่างๆ เห็นไหม เริ่มขยะเริ่มล้นเรียง ขยะก็จะเริ่มล้นตอนเที่ยง ตอนเย็นเป็นไง ตอนเย็นนักเรียนเริ่มกินขนมทิ้งตามเวลาก่อนรอกลับบ้านซื้อขนมกินก็ทิ้ง เห็นไหม ขยะก็จะล้นตอนเย็นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นปัญหาบางอย่างมันจะมีช่วงเวลาของมัน เช่นปัญหาขยะล้นเนี่ยเกิดตอนไหน เกิดตอนเที่ยงบ้าง เกิดตอนเย็นบ้าง หรือปัญหารถติด ปัญหารถติดจะเกิดตอนไหน หนึ่งแหละเกิดตอนเช้าแน่ๆ เกิดตอนเช้าที่คนมาโรงเรียนคนมาทำงานกัน รถก็จะติด ถูกไหม กับตอนเย็น ตอนเย็นเวลาคือมีผู้ปกครองมารับนักเรียน เวลานักเรียนกำลังกลับบ้าน หรือครูกำลังกลับบ้าน รถก็จะติด เห็นไหม ตอนเที่ยงรถไม่ติดหรอก เพราะมันไม่มีใครเดินทางขนาดนั้น แม้ปัญหาบางปัญหาจะมีช่วงเวลาที่เกิดปัญหาอย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นเมื่อเราระบุช่วงเวลาที่เกิดปัญหาได้ มันก็จะสามารถนำไปสู่วิธีการแก้ไขปัญหาได้ เออ อ่ะ เมื่อระบุช่วงเวลาได้ไปสู่คำถามต่อไปคือ where where ปัญหานี้เกิดขึ้นที่ไหน ที่ไหนคือบางปัญหาเกิดขึ้นแค่บางที่ เช่น ปัญหาขยะล้นโรงเรียนเนี่ยเอาปัญหาเดิมแหละ ปัญหาขยะล้นโรงเรียน ขยะจะไปล้นที่ไหน ส่วนใหญ่จะไปล้นบริเวณที่ขายของกินถูกไหม ก็คือเป็นบริเวณโรงอาหารนั่นแหละ ตรงนั้นขายของกินเมื่อเรากินเสร็จเราก็ทิ้งตรงนั้น ปัญหาขยะก็จะล้นอยู่ตรงนั้นแหละ เออ หรือ นักเรียนซื้อของกินปุ๊บ นักเรียนไปนั่งกินขยะที่สนามฟุตบอล นักเรียนก็ทิ้งขยะที่ตรงนั้น ขยะก็ล้นที่ตรงนั้น เห็นไหม พบเจอปัญหาแล้วว่าขยะไปล้นที่ตรงไหน เออ ประมาณนี้ เมื่อเรารู้ปัจจัยต่างๆรู้คำถามเหล่านั้นแล้วนำมาสู่คำถามสุดท้ายคือ how how นักเรียนจะมีวิธีการแก้ไขปัญหาอย่างไรเห็นไหมพอเรารู้สาเหตุเรารู้ปัจจัยต่างๆปัญหาเกิดขึ้นกับใครใครที่ทำให้เกิดปัญหาต้องไปแก้ปัญหาที่ใครอะไรที่ทำให้เกิดปัญหามีวิธีการอย่างไรในการแก้ไขปัญหาอะไรต่างๆเมื่อนักเรียนรู้ปัจจัยเหล่านั้นนักเรียนก็จะสามารถในการตั้งสมมุติฐาน สมมุติฐานคืออะไรอ่ะพูดง่ายคือเป็นการ เป็นการคิดคร่าวๆว่าเราจะแก้ไขปัญหานั้นได้อย่างไรอ่าประมาณนี้ ลองระบุทางเลือกต่างๆมาเช่น ถ้าปัญหาโรงเรียนเราขยะล้น อ่ะเราอาจจะแก้ปัญหาด้วยวิธีการหนึ่งให้แม่ค้าลดปริมาณการใช้ถุงพลาสติกสิสองให้นักเรียน รู้จักรณรงค์ให้นักเรียน ทิ้งขยะให้เป็นถังสามเพิ่มถังขยะตามจุดต่างๆอ่ะถ้าถังขยะที่โรงอาหารทิ้งไปแล้วมันล้นก็ลองเพิ่มปริมาณถังดูนักเรียนจะได้ทิ้งมันจะได้ไม่ล้นออกมาข้างนอกใช่ไหมหรือตามสนามฟุตบอลสนามฟุตบอลโอ้มีขยะเยอะลองเอาถังขยะไปตั้งเยอะๆสินักเรียนก็จะสามารถอ๋อถ้ามีถังขยะตรงนั้นนักเรียนก็จะเดินไปทิ้งถังขยะได้ง่ายขึ้นอะไรต่างๆเห็นไหม วิธีการในการแก้ไขปัญหามันมีได้มากมาย มีวิธีการได้มากกว่าหนึ่งวิธีเนาะ อ่ะ เห็นไหม เมื่อเรารู้วิธีการเราก็จะสามารถมาวิเคราะห์ปัญหาได้ตามชาร์ตเหล่านี้วิเคราะห์เป็นข้อๆเกิดอะไรขึ้น ใครเป็นคนที่ทำให้เกิดปัญหานี้ ทำไมถึงเกิดปัญหานี้ ปัญหานี้เกิดขึ้นตอนไหน ปัญหาเกิดที่ไหนและมีวิธีการแก้ไขปัญหาอย่างไร มาวิเคราะห์เป็นข้อๆโดยเลือกปัญหามาหนึ่งปัญหา อ่ายกตัวอย่างยกตัวอย่าง ปัญหาที่เจอในโรงเรียนปัญหาคืออะไร ขยะล้นออกมาจากถัง พอขยะล้นออกมาจากถังมันก็จะไปกองกองอยู่พื้นใช่ไหมเห็นปัญหาไหมนั่นแหละคือปัญหา ปัญหาขยะล้นออกมาจากถังใครที่ทำให้เกิดปัญหานี้ก็ ทุกคนในโรงเรียนนั่นแหละนักเรียนครูผอแม่บ้านภารโรงแม่ค้าอะไรต่างๆทุกคนที่อยู่ในโรงเรียนมีส่วนร่วมในการที่ทำให้เกิดปัญหาเหล่านี้ ทำไมขยะถึงล้นขยะมันล้นเพราะขยะมันเยอะไง มันเยอะกว่าถังขยะเห็นไหมขยะเยอะไปถังขยะมีไม่พอมันก็เลยล้นออกมาจากถังเออ ปัญหาเกิดตอนไหนขยะล้นมันก็เกิดได้ทุกเวลาแหละโดยเฉพาะตอนพักเที่ยงและตอนเย็นเห็นไหม ปัญหาเกิดตรงไหน หลักๆเลยที่เจอว่าปัญหาล้นก็จะเกิดที่โรงอาหารถูกไหมเพราะฉะนั้นเมื่อเราหาปัจจัยเหล่านี้เจอ มีวิธีการแก้ไขอย่างไร อ่ะ วิธีการเมื่อเราพบปัญหาตามปัจจัยต่างๆอ่ะปัญหาขยะมันล้นขยะเยอะเกินไปทำยังไงทำอย่างไรให้ขยะมันลดลง หรือถ้าขยะลดลงไม่ได้ก็เพิ่มจำนวนถังขยะไปซะ เอาไปตั้งเยอะๆเราจะได้ทิ้งขยะได้อย่างเพียงพอขยะก็จะได้ไม่ล้นเห็นไหม เราวิเคราะห์ปัญหาต่างๆตามหลักการเหล่านี้เราก็จะเจอวิธีการแก้ไขปัญหาอย่างคร่าวๆเนาะ จบกิจกรรมวันนี้ การบ้าน ให้นักเรียนนะครับเลือกปัญหาที่พบในสิ่งแวดล้อมหรือชุมชนของนักเรียนพวกนี้คือตามหมู่บ้านหรือตามอะไรต่างๆเลือกมาหนึ่งปัญหา หนึ่งปัญหาแล้วมาตอบคำถามตามหลักการ ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอช เหล่านี้แหละ อ่าเห็นไหมปัญหาคืออะไรต่อไปสมมติปัญหาอย่างที่บอกปัญหารถติด อ่าแล้วเราก็ตอบปัญหาตามหลักการเหล่านี้จนไปถึงวิธีการแก้ไขปัญหา โอเคไหมอ่ะให้ทำกิจกรรมตามลิงก์ด้านล่างนี้เดี๋ยวครูจะแปะลิงก์ไว้ในที่ลิงก์ Facebook ของสายชั้นเหมือนเดิม เนาะ อ่ะสำหรับคาบนี้กับเรื่องของ การวิเคราะห์ปัญหาสิ่งแวดล้อม ก็ จบเพียงเท่านี้เนาะอ่ะเดี๋ยวคาบต่อไปพอวิเคราะห์เสร็จแล้วเราจะไปพูดถึงเรื่องอะไรต่อไปอ่ะเดี๋ยวคาบหน้าเดี๋ยวค่อยว่ากันอ่ะสำหรับวันนี้กับวิชาการออกแบบและเทคโนโลยี เอาใหม่ การออกแบบและเทคโนโลยีเรื่องวิเคราะห์การวิเคราะห์ปัญหาสิ่งแวดล้อมก็ มีเท่านี้อย่าลืมทำการบ้านนะและการบ้านครั้งก่อน เรื่องของ ที่ว่าออกแบบเทคโนโลยีมาช่วยแก้ไขปัญหาได้ยังไงจำได้ไหม ใครยังไม่ทำกลับไปทำด้วยนะโอเคไหมอ่ะสำหรับคาบนี้ สวัสดีครับ